สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำมังงะเรื่องเกมนรกวันล้างโลกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมอ่านมานานมากแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ได้รีวิวเอาไว้นะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำช่องมั้ง <laughs> ไม่ได้แนะนำหรือพูดถึงมากเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้นะครับสามเล่มจบนะแล้วก็รู้สึกจบไปนานแล้วเท่าที่ผมไปเช็คดูนะเรื่องนี้ยังมีขายอยู่นะครับเรื่องนี้นะครับสำหรับผมนะถ้าบอกความรู้สึกนะเรื่องเนี้ย สำหรับผมอะรู้สึกว่าเฉยๆแต่เฉยๆในที่เนี้ยรู้สึกว่ามันก็บันเทิงอะซึ่งเพราะเรื่องเนี้ยมันมีอยู่ว่าโลกอันแสนสงบสุขเนี่ยกำลังเผชิญจุดจบอันไม่สมเหตุสมผลนะครับมีวัตถุลับนะครับที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้านะปรากฏตัวเหนือขึ้นท้องฟ้าของญี่ปุ่นนะครับทวีปออสเตรเลียเนี่ยกลายเป็นเถ้าถ่านไปเลยอเมริกาเองก็ใกล้จะล่มสลายเต็มทีนะส่วนญี่ปุ่นเนี่ยระบบก็หยุดการทำงานนะมีคนตายวันแรกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะอาวุธของคัตสึระซิรุมินะครับก็คือมันสมอง ไอ คิว ระดับ สองร้อยสามสิบ นะผู้ชายที่มีชีวิตอยู่เพื่อความถูกต้องนะและเหรียญทั้งสามเหรียญนะครับมวลมนุษย์ เจ็ดพัน คน วี เอส ห้า นิ้วเทพนะพระเจ้าได้ประกาศเปิดฉาก Survival ร้อยวันแล้วเหมือนพระเอกของเราอ่ะต้องแบบจัดการพวกที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าให้ได้นะผ่านแบบเป็นเกม Survival คือก็เป็นแบบการ์ตูนแบบไล่ล่าในวันล่มสลายนะถ้าไม่อยากให้โลกแบบว่าสูญสลายมาลายสิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องร่วมมือกันอ่าพระเอกก็ต้องแบบว่าจัดการให้ได้ที่จริงไม่ได้มีแค่พระเอกนะที่แบบว่าจะต้องมาแบบกอบกู้โลกอยู่คนเดียวนะก็จะมีตัวละครอื่นด้วยแต่จะโผล่มาทีหลังนะช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นพระเอกต่อสู้กับพวกห้านิ้วเทพคือผมก็หลงหลงลืมๆไปแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านย้อนนะเรื่องเนี้ย สำหรับผมมันก็โอเคแหละเสียดายอยู่นิดนึงตรงที่มันสั้นไปหน่อยนะสามเล่มจบมันมีความโรแมนติกผสมอยู่ด้วยนะเพราะว่าตัวละครปกเล่มสองเนี่ยปกเล่มสองนี่คือไม่ใช่มนุษย์นะรู้สึกจะเป็นแบบพวกในห้านิ้วเทพนี่แหละแต่รู้สึกมันชอบพระเอกไงใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเธออาจจะแบบปล่อยพลังที่แบบดูมหาศาลน่ะถ้าที่ผมอ่านปกหลังนะเขาบอกว่าเธอมีพลังแบบชักนำมวลมนุษย์ไปสู่หายนะก็คือเป็นพลังน่ะน่าจะแบบมวลสารอะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังที่แบบโหดมากเลยนะถ้าใครทำอะไรขัดใจเธออะไรเงี้ยและรู้สึกว่าชอบพระเอกแต่ด้วยที่ว่าเป็นศัตรูกับพระเอกไง ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะมีฉากไล่ล่ากันอยู่นะ แต่ตอนท้ายเนี่ยไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ไม่ spoil คือตอนท้ายมันก็จบ happy ending นั่นแหละ แต่ไม่บอกว่ามัน happy ending ยังไงนะ เสียดายอย่างหนึ่งก็คือเอาจริงเพราะเรื่องนี้ดีนะ แต่สำหรับผมอ่ะอ่านจบรู้สึกเฉยๆ เพราะว่าตอนที่อ่านเล่มแรกอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวอะไรขนาดนั้น แล้วตอนนั้นอ่ะ คือผมซื้อเล่มสองเล่มสามมาละ ก็ไม่ได้อ่านสักทีนะช่วงนั้นนะช่วงนั้น แล้วกว่าจะมาอ่านอีกทีก็คือแบบเออพอเพิ่งนึกได้ว่าดองเรื่องนี้เอาไว้ก็เลยแบบอ่านต่อให้มันจบไป คือมันมีการเมืองผสมด้วยนะ แนวแบบนี้มันมีการเมืองผสมอยู่แล้วนะครับ พวกรัฐบาลก็ต้องมาแบบว่าพูดคุยกันว่าจะรับมือกับปัญหาอย่างนี้อย่างไร เหมือนเรื่องปิดเมืองล่าฆ่าล้างเมืองอ่ะที่ผมเคยพูดไปอ่ะเสื้อกินคนอย่างเงี้ย พวกรัฐบาลก็แบบว่าก็ต้องมาพูดคุยกัน มันจะมีการเมืองผสมอยู่ด้วยนิดหน่อยนะ แต่เพื่อที่มันเกี่ยวกับโลกไง โลกจะระเบิดนะ มันก็ต้องมีฉากที่แบบว่าอ่าพวกแบบผู้หลักผู้ใหญ่คอยบริหารประเทศต้องมามาพูดคุยกันนะครับ สรุปนะครับเกมนรกวันล้างโลกเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากอ่านแบบการ์ตูนแนว Survival ไล่ล่าแบบสั้นๆนะ สั้นๆ สามเล่มจบนะ เอาจริงมันสามารถต่อยอดไปไกลได้แหละ แต่ก็เข้าใจว่าอาจจะโดนตัดจบ หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าวางเนื้อเรื่องมาเท่านี้ ผมคิดว่ามันขยายได้อีกเยอะ แต่ถ้ามองโดยรวมอ่ะสามเล่มเนี้ย เนื้อเรื่องอ่ะถือว่าไม่ได้มากไปก็ไม่ได้น้อยไป ยังรู้สึกโอเค ถามว่าโหดไหมเรื่องนี้ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ คือมันไม่ได้เน้นเลือดสาดผมก็ไม่ได้อ่านน้ำก็จำไม่ได้นะ อยากจะมาแนะนำเฉยๆเรื่องนี้ผมอ่านเพลินๆตอนจบก็โอเค คือมันให้ feel เหมือนแบบว่า ปีศาจปะทะมนุษย์อะแต่มาเป็นในรูปแบบเกม ถ้าฆ่าปีศาจไม่ได้ ก็โลกก็จะสูญสลายมนุษย์ก็ต้องแบบว่าร่วมมือกันต่อสู้กับพวกปีศาจนี้ในรูปแบบเกมของ Survival ในเรื่องปีศาจก็ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดานะ เรื่องนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ตอนที่ออกช่วงนั้นเงียบกริบเป็นป่าช้าแตกเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนอ่านหรือเปล่า แต่ผมก็แนะนำนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ยังไม่มีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียหลักๆชัดเจน อ่านได้แหละตัวละครก็ออกแบบมาดี มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนะนำมังงะเรื่องเกมนรกวันล้างโลกนะ จริงกะจะอ่านอีกรอบแหละ แต่ด้วยที่แบบว่าคิวถ่ายจะมาแล้วนะอ่ะผมก็พยายามจะนึกตอนถ่ายคลิปนี่แหละ เออว่าผมจำอะไรได้บ้างแล้วผมก็จะเอามาพูดนะ พูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บผ่านฟ้าไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ ตอนที่สามมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？